ค่ะกับสวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะแอดสิพาซองขันน้ำมนต์มื้อนี้ บุกป่าช้าค่ะ บุกป่าช้าค่ะมาขอแนวทางดีๆเด็ดๆฝาก FC เด้อค่ะเด้อค่ะ ส่องอีกรอบเข้าไว้
สอง
เดี๋ยว ใส่เปิดแฟลชเปิดแฟลช เปิดแล้วตีเนี่ยกะ เปิดแล้วคือมืดก็คืออยู่ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยนะครับเนาะพอสวัยพารวยกับ
ค่ะ FC เห็นโตใดกะ เม่นมาเด้อค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็บุก
นั่นนะ
ป่าช้า
ส่องกันเลยว่าค่อย
อันเฮียนะครับต้นไม้ใหญ่ที่ เคยได้เกริ่นไว้แต่ยังเว้นนะครับเนาะ
โอปออันนั้นสิหุ่งอันนี้บ่หุ่งโอปออันนี้เบิดละ
เว้นนะครับเนาะกะมือนี้กะ
ปอส่องให้นะถ่ายรูปจักบาทนั่น
นี่ครับเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เขามาเมื่อคืนนี้นะครับเด้อ
โอ้ พ่อไป
นี่ครับเอา เพิ่นก็ขอโชคครับเอา
ส่องให้จักบาทนะ ถ่าย
มามามา
ค่ะ
เกินจักบาทนะ
ส่องส่อง
ครับ
ส่อง ส่องขันน้ำเอาตรงๆพ่อเอาตรงๆ
เอานี่เป็นกะ
โอ้ทำไมมันมืดแท้พิมพ์จะเกินยังไงเนี่ย
มืดแท้ๆเลยครับมืดแท้ๆเลยเอา FC เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ พอสวยพารวยนะครับเนาะพอสวยพารวย
เอาพ่อไว้กดกล้องให้นั่นนี่
เอา
กล้องเด้อกล้องเด้ออย่าออกวิดีโอเด้อกล้อง
กดกล้องตัวไหน
ที่ตาราง
นี่วะ
เออบ่
นี่
อันนี้นะ
ตัวนี้นี่วะ
เออจ้า โอเค เด้อค่ะเด้อ FC ค่ะซอง
อันนั้นเบิดละสิ
ก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ
ค่ะอันนี้อาจารย์เพิ่นก็เห็น 5665 เด้อค่ะ FC เด้อค่ะ FC เห็นเป็นตัวใดก็เม่นมาในใต้คลิปได้เด้อค่ะ
วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่ป่าช้าแห่งหนึ่งนะครับผม เพื่อมาขอตัวเลขจาก ภูมิเจ้าที่นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
6556ค่ะ FC ค่ะ
กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กลางป่าใหญ่เลยนะครับผม เอา เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทาง ขันน้ำมนต์กันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเนาะครับผม
ครับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อาจารย์ มาเล่าให้ฟังนะทีนี้
ติดตามให้กับพอสวยพารวยนะครับเด้อพอสวยพารวยก็เดี๋ยวนี้อยู่กลางปราสาทนะครับเนาะ คือว่าต้องใส่อาศัยไฟสายอันเดียวก็แย่งกันมือมือบั่มอยู่ครับ
มืดแล้ว <laughs>
โอ้
แคบที่มันแคบ
มันแคบมันกลับอยู่ในป่าเนาะครับเนาะดีแต่ว่ามาเตรียมที่ไว้แต่ตอนนั้นเวทนะครับเนาะก็เลยสะดวกสบายในจักหน่อยครับเอา
มาเบิ่งต้อง ต้องติด
บานนี้ก็
เอาแต่ฟังจาก
ที่ยัง
สีผ้าอันเข้าไปเบิ่งขันน้ำมนต์นะครับเนาะที่เฮ็ดได้มือครับ
อาจารย์ เอาว่า ก่อนอื่นว่าจะสอบถามอาจารย์นะครับผมว่า
อืม
สถานที่แห่งนี้นะครับ
อืม
คือใครมาขอตัวเลขนี่ก็
ก็ได้
เป็นแบบไหนครับอาจารย์ลองเล่าให้
ก็ได้
FC ฟังหน่อยให้หน่อยครับผม
ก็ได้อยู่
ว่า
ลางเที่ยเพิ่นก็คัน จิตตรงกันลางเที่ยไปก็ให้ไปให้ฝันเป็นโตโลด บ่ได้ยาก
บ่ครับ
แม่นเพิ่นก็ฝันเป็นโตโลดแต่เพิ่นอยู่เคยอยู่ก่อนเพิ่นก็ได้นะ อันนี้ความจริงเพิ่นก็ไปฝันแต่คันผู้เพิ่นนั่นน่ะ
อืม
ถ้าผู้ลางคนบ่ตรงเพิ่นก็ แล้วแต่นะแล้วแต่จิตของแต่ละคนผู้เพิ่นขอคือเพิ่นถูกชะตาว่าง่าย
ครับ ครับ
นะภูมิหม้องนี้ภูมิเพิ่นนี่เพิ่นก็ ถือว่าแรงอยู่เพิ่นผ่านไปผ่านมานะ
อืม
เพราะว่าแต่กี้เพิ่นเป็นทางน้ำไหลทางนี้นะ
ครับผม
เพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นอยู่นี่นะ
ขนลุกเลยครับ
ก็ถือว่ายามเว็นก็ คือมีผู้ได้ยินเสียงเว้าเสียงหยังจั่งซี้นะ
โอ
ถ้าเป็น้บางโอกาสจั่งซี้นะ
ครับ
อันนี้เพราะว่า เป็นจั่งซั้น เพราะว่าเป็นจั่งตามนี่ล่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าบัดนี้อาจารย์ก็เลยว่าพามาลองขอเบิ่ง
อืม
ก็เพื่ออันนั้นล่ะเพื่อ เพิ่นตรงเนาะแต่ว่าที่เพิ่นได้เพิ่นก็ว่าตรงๆเลยเดะ
ครับ ตรงๆเลยนะครับ
แม่นตรงๆเลยเพิ่นให้ตรงเลยจั่งซี้นะ
อืมเสียงหมาหอนแล้วอาจารย์
หอนเนาะ
<laughs>
ก็เสียวๆนะครับเรื่องเสียงหมาหอนครับ
ครับอืม
ก็
แต่ว่าเกาะกลุ่มกันไว้ครับ
นี่ล่ะตามพิจารณาเบิ่งเพราะว่า อันผู้ลางคนก็สิเห็นบ่คือกันเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็สิเห็นคืออย่างนั่นล่ะ
ครับ
คือยังบอกไปนั่นล่ะเพราะว่าก็ ประมาณนี้
อืม
สรุปเนี่ยก็ประมาณนี้ ก็บ่ได้อันนั้นหยังหลายก็เลยมา ก็ถือว่ามาลองเบิ่งเนาะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่า
ครับ ก็เป็นแนวทาง
เนี่ยนะก็ บ่แม่นมาลองภูมิดอกเราก็มาขอเพิ่นจั่งซี้นะ
มาขอเพื่อนเผื่อเพื่อนเมตตา
อืม แม่น
ครับ มี อะไรไปฝาก FC แล้วเนาะ
แม่นๆเพื่อไปฝากจั่งซี้เพื่อฝากลูกหลานว่าง่ายๆอยู่ไกลมันมีเนาะ
ครับผม ครับเพราะว่า เศรษฐกิจแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นๆช่วงโควิดซ้ำ
แม่นครับก็คือ
อันน่ะเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนนี่พ้นวิกฤตนี้ไปจะ มีโชคลาภสักการะนั่นล่ะเนาะ
ครับเงินทองก็หายากเงี้ยครับก็ต้องเอาไปฝาก
แม่นแม่น
FC ครับผมเผื่อจะมีโชคมีลาภ
พิจารณา อ่า
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์นะครับอาจารย์เมตตานะครับ
แม่นก็ แล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกคน
สาธุครับ
ก็ให้เฮงๆเฮงๆขอให้เข้า
สาธุสาธุค่ะอาจารย์
ครับ
เฮงๆ
วันนี้อาจารย์ก็เมตตามาทำขันน้ำมนต์ให้กับ ช่องนะครับวันนี้ก็มากันหลายช่องนะครับผมบุกป่าช้ามากันนะครับผม <laughs> พร้อมที่จะวิ่งกันนะครับ <laughs> เอามาดูตัวเลขกันเนาะ
อืม
เอา
เอาพิจารณาพิจารณา
ถึงว่าเบิ่งตัวเลขคือกับบัตรเนาะ
ครับผม
เบิ่งเด้อ
มาฟังเบิ่งตัวเลขนะครับว่าจะได้ตัวใดเนาะเอา พากันส่องเบิ่งนะครับเด้อบัดนี้เอาให้ FC ตัดสินใจนะครับทำนายเอาเว้าเอานะครับเนาะว่าเป็นตัวใด นี่ครับตัวเลขเอาเห็นกันชัดๆเลยครับเด้อ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ครับที่ว่าแอดมินเว้าบ่ตรงตามใจนะครับแต่ว่าแอดมินก็เห็นแล้วว่าเป็นตัวใดก็ให้ FC เบิ่งก่อนครับว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะให้ตัดสินใจเอาก่อนเว้าไปก่อนครับเบิ่งเอาก่อนว่าให้เป็นตัวใดแล้วค่อยก็สิสรุปที่หลังเนาะครับเนาะ เอาอันนี้ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดแน่เนาะ
56นะครับอาจารย์เพื่อนเห็น56ครับ
56
หกหกขาครับ
56 65เนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้
ต้องเบิ่งพิจารณาเอา
เอา
อ๋อผมส่องให้นะครับอ่ะ
พิจารณาเบิ่งพิจารณาเอา
เอา
ก็ลองเบิ่งสายตา
เออ
อืม
เออคือ
เอาออกซะ
อืม
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
อืม
เอาอันนี้เห็นชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ
อืมอืม
บาทนี้ก็สิสรุปเป็น6 หาเนาะครับเนาะตัวเดียวโคโลเลย6 หา 9 หานะครับเด้อ
อืมนี่แหละเพราะมันปิ้นได้
เพราะว่ามันเอาหัวขึ้นหัวลงเลยเนาะ
มาตรงนี้
ครับ
มันปิ้นได้
มันปีนได้6 5 9 5นะครับ
อืม
FC เห็นคือกันเนาะครับบ่เห็นบ่ครับคือกันบ่ คืออันนี้เป็นหยดน้ำตาเทียนนะครับเด้อกับสีบ่คือเฮาเขียนเอาเนาะตัวเลขเนาะ
มันก็สิบ่งามปานใด
ครับมันสิบ่งามครับ
ก็พิจารณาเบิ่ง
ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ FC ทุกท่านครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางซื่อๆครับทางช่องนี้คือเป็นเพียง สื่อกลางนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางให้ ส่วนที่ตัดสินใจได้ก็อยู่กับ FC ครับ
อืม
FC เท่านั้นที่ตัดสินใจเอาแล้วก็เบิ่งเอานะครับเด้อว่าเป็นตัวใด ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมเนาะครับเนาะ คือทางช่องนี่ก็เป็นเพียงแนวทาง มือนี่ก็อยู่ที่กลางป่าซ่าอัน ลึกนะครับเด้ออันนี้ก็ คันที่เว้าซื่อๆก็ว่าอันเป็นการเสียวอยู่ครับเสียวอยู่ถ้าบ่มี เพิ่นอาจารย์มานำนี่ก็สิพากันแล่นนั่นคือได้บุนี่เพราะว่ามันลมแห้งบางทีก็บึมบั่มบึมบั่มมาเนาะครับเนาะ อันลมมันมากะจักมันลมอีหยังล่ะบ่าลมสิเอาเย็นมาส่งกับบ่ฮู้จัก มันฮ้อนคือได้บุนะครับเนาะ ต่างคนต่างฮ้อนต่างคนต่างหนาวนั่งหนาวหนาวอยู่กับเฮียแตกก็มี
เอาย้ำตัวเลขนะครับพ่อ
65นะครับ
ครับผม
หรือจะเป็น95ก็ได้นะครับนะ
ครับครับ
คือว่าเฮาเห็นเป็น6กับ9นี่มันตัวเดียวกันเอาหัวขึ้นหัวลงครับแต่ว่าหานี่บ่เปลี่ยนแน่นอนครับชัดเจนครับ
อืม
65ครับเอา
เอา
อันนี้คือ ตัวเลขที่เห็นนะครับแต่ว่า FC เห็นเป็นอะไรกันก็ขึ้นกับ FC ครับ FC ก็ให้พิจารณาเอานะครับว่าใส่วิจารณญาณการรับชมครับนี่เอา
อ๋อ
หมด
หมดก่อนอาจารย์แล้วค่ะ
ชัดเจน
บริวาร บริวาร
<laughs> บริวารหลายเนาะครับเนาะ
บริวารยองแล้ว
บริวารยองแล้วบัดนี้
ค่ะ อีก2 นาทีพอไหวอีก2 นาที
เอาอีก 2 นาทีเนาะ
ค่ะ
เอาเฮ็ดจังไรเฮา
56 59เด้อค่ะเด้อ
56ก็ได้59ก็ได้95ก็ได้นะครับ65ก็ได้นะครับนะ
ค่ะ
ก็เบิ่งให้ใส่วิจารณญาณการรับชม ทางช่องนี้เป็นเพียงแนวทางซื่อๆครับ เป็นสื่อกลางให้กับ FC ทุกคนนะครับค่ำคืนนี้นะครับเนาะ
ใส่วิจารณญาณเอาเนาะพ่อ
ก็มันก็เนี่ยมีเสียวอยู่ด้วยครับมีเสียวอยู่ คือเพิ่นอาจารย์ก็บ่อยากเล่าให้ฟังว่าตรงจุดนี้คืออีหยังครับเนาะ เพิ่นก็ว่าคนเที่ยวไปเที่ยวมานี่เห็นหลายครับ บางที่ก็หอยหัวลงบางที่ก็อ้นต้นอยู่ว่าสันว่า จนพักโอ้ยขนลุก โอ้ยขนชิงลุกหยาบหยาบอยู่ครับเว้ยอย่าให้บอกตัวนะครับเนาะมันเป็นเสียว มันเป็นเสียวครับเป็นเสียว นี่นะครับเนาะเอา นี่ก็คือ อยู่สถานที่อันที่ว่าเฮากับบ่อยากกล่าวถึงเนาะครับเนาะ เอาจะไปเด้อครับถาเด้อครับเด้อเนี่ยถากันแน่ถากันแน่ นี่ อย่าที่เฝ้าไปถากันจักหน่อย
อีกหน่อยนึงค่ะอาจารย์
อีกหน่อยนึงเนาะ
อีกหน่อยเดียว
เออเอา
อีกหน่อยนึง
เบิ่งรถเอาให้
เอา FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับเนาะเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋า FC สีซื้ออย่างการลงทุนนี่ก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ
ตัวเลขอาจจะไปพิจารณาเบิ่งเอานะ
บ่ว่าอยู่หม่องใดลงทุนอีหยังก็เดี๋ยวนี้ก็มีความเสี่ยง
ตามนี้
คือ
เพื่อที่
แอดกะมาตามหาตัวเด็ดตัวดีๆไปฝาก FC ทุกท่านฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนครับ เฮาก็บ่ต้องเดินทางไปไสรอรับข่าวสารดีๆจากทางช่อง นะครับเนาะทางช่องกสิ นำข่าวสารดีๆหรือว่าตัวเลขเด็ดๆตรงถึง มือ FC ทุกคนนะครับเนาะให้ถ่าอยู่บ้านนะครับเด้อ โรคโควิดก็อันตรายครับเข้าไปบ้านเข้าไปในเมืองบ่ได้เนาะครับต้องเข้าป่า เข้าป่าแบบนี้ครับเอา
ก็ให้ FC ทุกคนปราศจากโควิด
ก็ให้ FC ทุกท่านก็ปราศจากรักษาตัวไว้นะครับเด้อให้พ้นจากโรคโควิดนะครับเนาะ เพราะว่า มันย่างไก่กันมันก็พิษแล้วนะครับเนาะคือ
ค่ะ ค่ะ FC ค่ะก็ซึ่ง
อันนี้ก็คือเป็นการ
แอดก็
ให้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้นะคะซอกเกิบบ่เห็นนะคะ FC เด้อค่ะ
ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเนาะ ขอ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ
ซอกเกิบบ่เห็น <laughs> เกือบเสีย
ขอ FC จงมีความสุขความเจริญ
ค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างครับ
คุณสามี
โอ้ยโอ้ยกล้าละเกิบ
อุดมสมบัติ สมบัติทุกประการนะครับเด้อ
ค่ะอ้าวสาธุสาธุเด้อค่ะ
สวัสดีครับสวัสดียังงามๆครับ
FC ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะขอให้ FC โชคๆมันๆเด้อค่ะเด้อสาธุสาธุค่ะเฮงๆรวยๆจ้าสวัสดีค่ะ